ดยังไงจ๊ะ
รูปคู่
รูปคู่กับชายหนุ่ม
ก็จริงๆแล้วมันไม่คือหนูกับมีนอะเป็นเพื่อนกันคือตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ปกติอะเวลาที่หนูไปเที่ยวหรือว่าอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูจะลงใน close friend เป็นหลัก
อืม
แต่ว่าหนูอะกดแบบว่ามือลั่นไปกดลงในนั้นแล้วหนูก็เลยรีบลบ
อืม
คือเวลาหนูไปถ้าทุกคนเห็นนะเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ค่อยลง
อืม
story
อืม
เพราะหนูจะไปอยู่ใน close friend หมดซึ่งอันเนี้ยหนูก็แบบอ่ะไปเจอเจอมาแล้วก็จะกดลง close friend นั่นแหละแต่ว่านิ้วมือลั่นค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
หลายคนก็มองว่าภาพนี้มันแบบแนบชิดเกินไปหรือเปล่ากับการที่มา
อืม เออ
สนิทสนม
ลงแบบ
ดูสนิทสนมกัน
อะไรเงี้ยเออ
ก็ก็ดูก็สนิทนะคะก็สนิทในระดับหนึ่งอืมแต่ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ
ตกใจไหมคะพอมีข่าวเกิดขึ้น
เอาเพิ่ม
ตกใจมาก
เราสนิทกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
คือ ก็จริงๆรู้จักกันหลายปีหลายปีแล้วค่ะหลายปีมากใช่
มีนามองยังไงบ้างกับเรื่องที่แบบว่าเราได้มีการโพสต์ลง
มีนา
story ไปแล้วมันจังหวะประจวบเหมาะกับแบบว่ามีการแถลงข่าวอะไรอย่างงี้พอดีเหมือนเขามองว่ามันเราต้องการสร้างกระแสให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาหรือเปล่า
สร้างกระแส
ไม่ใช่หนูถ้า
เป็นจังหวะพอดี
เออมัน
คือ
เลยอย่างนี้
เป็นจังหวะพอดีเลย
คือหนูไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าหนูรู้เลยว่าการที่หนูมันมีรูปอะไรแบบนี้ออกมามันสร้างผลกระทบให้หลายฝ่ายใช่คือถ้าคนรู้จักหนูจะรู้ว่าหนูไม่หนูเป็นคนที่ไม่เคยมีพฤติกรรมทำอะไรแบบนี้เพื่อสร้างกระแสอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
จริงๆมีนาได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างลบ
อืม
ค่ะเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านจนหมดอะค่ะอืม
หลายหลายคนก็ไปขุดประวัติเราสองคนว่าสนิทกันมานานอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเพราะเป็นไปขุดเรามา
เออ
คือเคยเป็นแฟนกันค่ะแต่เลิกกันไปนานแล้วใช่แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเลย
อืม
เป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เจอกันได้อะไรได้ปกติ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เคยได้มีการพูดในรายการมาแล้วนั่นก็คือเป็นถือว่าเป็นครั้งนั้นก็คือเป็นการเลิกกันจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากนี้การใช้ชีวิตของเราจะอึดอัดขึ้นบ้างไหมเหมือนแบบทำอะไรมันก็ถูกจับจ้องตลอดเวลา มีการไปขุดโซเชียลอะไรของเราอย่างเงี้ย
ถามว่าอึดอัดไหมอ๋อคืออาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องรูปเมื่อวานอะไรเงี้ยหนูว่าก็ต้องขอโทษคนที่โดนผลกระทบทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยขอโทษทุกๆฝ่ายเลยที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้เพราะว่าต่อให้มันจะไม่มีอะไรอะแต่พอมันมันตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบแล้วหนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องมีได้คุยกับทางด้านเขาไหมมี
ก็ก็มีบ้างค่ะก็คือนิดหน่อย
ได้
ส่งให้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับฝั่งผู้ชายไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงว่า
เราได้คุยกับ
เออว่างานเข้าแล้วนะได้
พี่ผู้ชายคนนั้น
เออแบบว่ามันมีมันมีข่าว
คุยกันไหม
เออมันมีแบบ
นี้ออกมาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แบบ
อ๋อคุยก็คุยก็คุยตามปกติเลยค่ะก็ส่งดูว่าแบบเอามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทางเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยเพราะว่า
ทางมีนอะ
คือเขาก็รู้แหละว่ามันมือลั่นจริงๆเพราะหนูปกติหนูไม่ใช่คนคือทุกคนจะรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาถึง คือต่อให้เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยหนูก็หนูรู้ว่าถ้าหนูลงไปมันทุกคนก็แบบเอ้ยขนาดหนูถ่ายรูปกับ เพศที่สามอะเขายังคิดว่าเป็นแฟนหนูเลยอะ อืม
จริงๆปกติเราลงรูปแบบนี้บ่อยไหมแบบใน close friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยไหมก็มีบ้างเรื่อยๆค่ะอืมบางทีแบบเวลาแบบออกไป hang out กับเพื่อนไปอะไรเงี้ยหนูก็จะลงใน close friend แต่ว่าวานก็คือลั่นเลย
มีนามีนาหลังจาก
<laughs> ลั่นเลย
มีนาหลังจากที่เราลงรูปไปทางแฟนคลับฝั่งทางนู้นนะคะได้มีแบบมีการข้อความอะไรถึงเรายังไงบ้างเอ่ย
คือถ้าใน direct หนูอะไม่มี
อืม
อืมแต่ถ้าในคอมเมนต์อาจจะมีบ้างเท่าที่คนส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีนารู้สึกไงที่มันมีกระแสเยอะหยันมาว่าเอ่อด้อมมีนเบสแตกแล้วสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกนะเขาเหนียวแน่นมากค่ะยังไงทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหนูไปเจอผู้ชายที่ไหนแล้วตื่นมาเจออุ้มก่อนนอนเจออุ้มเจอแบบว่าไม่ได้ไปไหนแล้วกินข้าวก็กินนอนตื่นมาอาบน้ำเห็นแล้วไม่ได้ทำอะไร
แล้วทางแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
คือหนูต้องบอกว่าแฟนคลับหนูเขาน่ารักมากทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาจะ เขาเขาเขาไม่ตัดสินเราอ่ะอืมแล้วเขาก็รู้ว่า อะถึงแม้มันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรแต่เขาไม่เคยตั้งคำถามกับหนูเลยอืม
ทางป๊าป๊าว่าไงบ้าง
ป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าก็โทรถามปกถามปกติค่ะ บอกเออก็ตอบไปไม่มีอะไรก็ตอบไป อืม
มีนาขอย้อนถามนิดนึงก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเปิดตัวเนาะที่ว่าอ่ามีทางพี่เพชรจ้าเนาะได้มาส่งเราแล้วเราก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปว่าพี่เพชรจ้าก็บอกกับเราว่าถ้าเกิดไม่ได้มงไม่ต้องกลับแล้วหลังจากที่เราได้มงเนี่ยเราได้มีการแบบเออพี่เขาได้มามีแสดงความยินดีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มีไหมเหรอไม่คือตั้งแต่หนูมงหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยคือไม่ได้คุยตั้งแต่อยู่ในกองเลยคือหนูไม่คุยกับใครเลยพี่เอาคิดดูอยู่ในกองมันแบบ
อืม อ่า
มันไม่มีว่างคุยกับใครหรอกมันเหนื่อยมันแบบมีทุกอย่างให้ทำทุกวินาทีตอนอยู่ในกอง
อืม
ของพี่เพชรจ้าก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
อืม
อืม
ณตอนนั้นเรามี feedback ยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนก่อนหน้านี้ก็คือพอหลังจากที่เรามีประเด็นออกไปเนาะเราก็ได้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ทางนิวเคลียร์แล้วทางนิวเคลียร์ก็บอกว่าก็เหมือนทางพี่เพชรจ้าบอกมาว่าเราก็คุยกับทางมีนาอยู่อย่างเงี้ยณตอนนั้นเราเราเป็นยังไงบ้าง
คือ คือเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นข่าวอันนี้ด้วยแต่ว่ามีคนมาบอกอย่างเหมือนพี่มาสัมภาษณ์เนี้ยแหละก็บอกหนูหนูก็แบบ
อา
คือไม่รู้จะพูดไงแต่เชื่อได้เลยว่าหนูไม่โกหกอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้เป็นคนคุยก็แค่เป็นพี่น้องกันที่สนิทกัน
ใช่เป็นพี่ที่สนิทเลยค่ะพี่เพชรจ้ารู้จักตั้งแต่หนูใส่กระโปรงนักเรียนเลย
แต่เหมือนนิวเคลียร์ก็ไปเอ้ยแต่เหมือนพี่เพชรจ้าเป็นคนไปบอกนิวเคลียร์เองว่ากำลังคุยกับเราอยู่
อืม เออ
หนูก็ไม่มันก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นสรุปมาจากใครอะไรเงี้ยหนูไม่อยากแบบแค่อ่านแล้วก็แบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอะไรเงี้ย
แต่เขามีวี่แววที่จะขายขนมจีบให้เรา
ไม่มีค่ะ
ก็คือพี่น้องกันจริงๆแล้วตั้งแต่เรามงลงอ่ะพี่เพชรจ้าได้ทักมาแบบแสดงความยินดีด้วยไหมคะ
ไม่มีเลยใช่ใช่อืม คือทักหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าทักหนูคงไม่เห็นเพราะว่าหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะ
อืม
อืม
จะมีโอกาสเข้าไปเข้าไปเคลียร์เขาโทรโทรหาอย่างเงี้ย
กับพี่เพชรจ้าเหรอคะไม่ค่ะหนูว่ามันหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขาแล้วหนูว่าเราไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรกันอ่ะอืมมันเป็นเรื่องแบบ
ใช่
คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรใช่ค่ะ
หลังจากเป็นมีนาที่มีชื่อเสียงสิ่งต่อไปนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสคืออะไรคะนับจาก
งานและเงินเท่านั้นที่ทำให้เราตื่น <laughs> เงินเท่านั้นที่ knock everything ตอนนี้ขอหาหาตังค์ทำงานนะคะอยู่กับบอสก่อนแบบเอาเป็นเอาตายเลย
มีนาหลังจากนี้เราจะต้องมีการระมัดระวังตัวในการไม่ว่าจะโพสต์หรือจะทำอะไรมากขึ้นไหมอ่ะ
ต้องระวังขึ้นมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูเป็นคนที่แบบถ้าเกิดหนูทำอะไรแล้วผลกระทบมันอยู่ที่หนูคนเดียวอ่ะหรือคนมาด่าหนูคนเดียวหนูจะไม่ค่อยซีเรียสเลยแต่ถ้าหนูทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยอันเนี้ยหนูจะค่อนข้างแบบซีเรียสมากอืมและครั้งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นด้วย
แบบนี้เรื่องความรักนี่พักยาวเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พักยาวไหมหรอ มันก็มันก็คงทำงานก่อนอะพี่มันถ้ามันมีเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องแต่ดูท่าทางไม่มีวี่แวว <laughs> ใช่
ป๊าป๊าห้ามมีแฟนเปล่า
ป๊าป๊าไม่พูดนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยพูดนะหรือจะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้
สมมติถ้ามีเข้ามานี่จะคัดกรองยังไงคะมีนา
<laughs> โอ้โหเรามีมาตรฐานสูงมากด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว
มาตรฐานยังไงบ้างคะ
ก็ต้องนิสัยดี เอ่อ
มีเงิน
มันก็ควรจะมีดูแลตัวเองได้บ้าง <laughs> เออแบบว่าดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วแล้วค่อยมาคบกับเราอะไรอย่างนี้ได้แต่คือ หนูไม่ได้ list ไว้เป็นข้อๆขนาดนั้นเหมือนหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ว่าแบบจะต้องวางอะไรไว้ตอนนี้ขอแบบตั้งใจทำงานอืม
สมมติถ้ามันมีเข้ามาจริงๆในเรื่องของคู่จิ้นนะเรามีความกังวลไหมคะเพราะว่าแฟนคลับก็คือยังยังมีความจิ้นเราอยู่แต่ถ้ามีคนเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะแบบ แฟนคลับจะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูคงยังไม่ว่างไปเจอใครนะพี่เอาจริงๆในเร็วๆเนี้ยไม่แน่หนูนอนอยู่โรงแรมเนี่ยไปกลับมานอนตื่นมาทำงานอีกมันคงหนูคงไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนอะพี่อืม
มีนาคะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เอ่อตอบว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าหลังจากนี้ จะเจอขุดอะต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะคะ เรารู้สึกไงกับคนที่
ขุดอะไรอ่ะ ขุดอะไรแล้วก็ก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันได้ <laughs> คุยกันได้เหมือนที่หนูเพิ่งเจอเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม